อีซ่า ว่าไง ฉันรู้เราสองคนมีปัญหากันแต่ฉัน พร้อมแล้วที่จะเป็นน้องที่แสนดี กับพี่งั้นเรามากอดกันหน่อยดีมะ เรามากอดดีกันนะ
กอดดีกันงั้นเหรอ ลุยซ่าเขายกเอมบานาด้าไม่ไหวจมูกของมาเรียโน่ดูเหมือนมะละกอแบนแต่ จะบ้าไปแล้วหรือไง
อีซ่าฉันรู้สึกได้ว่าพี่โกรธแล้วรู้ไหมอะไรช่วยให้หายโกรธได้อ้อมกอดอุ่นไง
เชิญ ออกไป ทุกอย่าง perfect แล้วแท้ๆอบูล่ามีความสุขครอบครัวเรามีความสุขถ้าอยากเป็นน้องสาวแสนดีงั้นเหรองั้นก็ขอโทษที่ทำลายชีวิตฉันซะสิ พูดเลยสิ ขอโทษซะดีๆ
ฉัน เสียใจ ที่ชีวิตพี่มันโคตรจะดี
ออกไป
เดี๋ยว ได้ฉันขอโทษก็ได้ ฉันไม่ได้คิดจะทำลายชีวิตของพี่นะ พวกเราบางคนมีปัญหาใหญ่กว่านั้น คนเห็นแก่ตัวใหญ่เจ้าหญิงเอาแต่ใจ
เห็นแก่ตัวเหรอฉันต้องอดกลั้นทำตัวเพียบพร้อมมาตลอดทั้งชีวิตและพูดจริงๆนะอย่างเดียวที่เธอทำให้ฉันคือทำทุกอย่างพัง
ไม่มีอะไรพังซะหน่อยพี่ยังแต่งกับไอ้บูด้าหล่อนั้นได้
ฉันไม่เคยอยากแต่งงานกับเขาที่ฉันทำไปก็เพื่อครอบครัวนี้
ไม่อยากเชื่อเลย อีซ่า รู้ไหมเมื่อกี้พี่สารภาพออกมาซะหมดเปลือก โอเคมากอดน้องมากอดกัน อีซ่า